สวัสดีครับ
แนะนำตัวทางบ้านกันหน่อย
จ้าวอินทรีเกียรติเจริญชัยครับผม
วันนี้พิกัด
120 ปอนด์ครับ
เป็นไงวันนี้ถ้าเกิดชนะนี่เราเข้าไปชิงใช่ไหม
จริงเลยครับ
เข้าชิงเลยนะ
ครับ
เราซ้อมอยู่กับพีเค
ครับซ้อมอยู่
กี่วันได้ซ้อมมา
ซ้อมพีเคเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเต็ม
ครับผม
เสริมอะไรบ้างรอบนี้เสริมอะไรพิเศษไหม
ก็เสริมทุกอย่างครับทั้งหมัดเท้าเข่าศอกครับ
วันนี้ก็เสียเปรียบรูปร่างเหมือนเดิม
เสียเปรียบทุกครั้งครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
164ครับ
น้ำหนักปล่อยๆว่าเช้านี่มาเหยียบตาชั่งครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ก็60 กิโลครับ ก็เกินมาประมาณปอนด์นึงครับ
ปอนด์หนึ่งจากค่ายนะ
ครับผม
ก็เมื่อกี้มาชั่งเหลืออยู่จุดสอง
จุดสอง
ตอนนี้ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่านเรียบร้อยครับ
ล่าสุดชนะใคร
ชนะน็อกเพชรปริศทีบีมยิมมาครับ
ที่นี่วันนั้นนะ
ที่นี่ครับ
หักปากกาเซียนเลยนะ
ใช่ครับ
และก่อนหน้านั้นสองไฟต์เป็นไง
ก็ชนะนรินทร์เดชไหทองคำแล้วก็ไฟแรกแพ้รักชุมพรครับ120 120ทั้งหมดครับ
120 มวยรอบนะ
มวยรอบครับ
เวทนี้โอเคไหม
โอเคครับ
ต้องคุมไหมเนี่ย
ไม่ต้องคุมอะไรมากครับเหรียญนี้สบายๆครับครับ
นี่หน่อย 3 กิโลได้ไหมคุม
ประมาณ3 กิโลได้ครับ
3 กิโลอ่ะเราเห็นเขาหมดแล้วว่าเพชรแสนคมเขามีเข่ามีอะไร
3-4 กิโล
อะไรที่เรากังวลว่าเวลาชกอะไรกับเพชรเขาเนี่ย
ก็น่าจะแข้งขวาฝีมือครับจังหวะฝีมือเขาน่า
เรางัดอะไรเอาอะไรไปสู้เขาวันนี้
วงนอกก็น่าจะดีกว่าเราครับ
เอาอะไรไปสู้เขาวันนี้
ก็เอาหมั
หมัดนะ
ดเตะขาครับต่อยหมัดเตะขาเตะขาครับ
เหมือนเดิมนะตามสูตรนะ
ครับผม
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
อำเภอละงูจังหวัดสตูลครับ
อ่ะคว้าไปครับเชียร์นะครับผม
ก็ฝากพี่น้องชาวละงูสตูลครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
น้ำหนักไว้ที่เท่าไหร่
60 กิโลครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายขอให้โชคดีครับ
ครับผม
ครับ เพชรสายคมจิกกี้ยิมครับ
วันนี้เจอกับอะไรจ้าวอินทรีนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ครับผม 120ครับ
นะไอ้มวยรอบชนะนี่ก็คือเข้าไปชิงชนะเลิศเลยดิโอ้โหนี่ตอนนี้มีตุนอยู่ในกระเป๋าหลายกระปั้นแล้วนะอ้าวเราสูงเท่าไหร่
ครับผม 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 สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
58ครับ
อ่ะเมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่
มาพอดีครับ
มาพอดีนะผลงานล่าสุดเป็นไง
ครับผม ก็แพ้ เพชรจักรจันทร์ไป
ที่นี่นะแล้วก่อนนั้นในสองไฟเป็นไงผลงาน
ครับ ก็ชนะเพชรจักรจันทร์มาจำไม่ได้ครับตอนนั้น
คือชนะแล้วก็มาแพ้นะเราวันนี้เป็นไงบ้างพิกัดนี้
ครับผม
ชกมาหลายครั้งเลยดิ
ก็ได้ครับได้ใช่ครับ
น่าจะเข้าที่เข้าทางนะ
ครับผม
ร่างกายวันนี้น่าจะดีกว่ารอบที่แล้วไหมดีกว่านะ
ครับ ครับผม
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
บึงกาฬครับ
อ่ะฝากไปขับเชียร์แล้วครับ
ก็ตอนนี้เต็มที่ครับผม
น้ำหนักปล่อยๆที่เท่าไหร่
58ครับ
58โอเคขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับผมครับ